เอาละค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เด่นก็จะพาทุกคนไปสวนส้มค่ะ ไป โทษนะคะ
ค่ะ
สวนส้มไปทางไหนนะ
อ๋อ พี่ต้องขับรถลงไปตรงที่สามแยกม่องอ่า ไร่ผอดอยนะคะพี่แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปที่ไร่ผอดอยเลยนะคะเลี้ยวซ้ายหาศพไปเลยค่ะแล้วก็ไปทางแถวตรงถนนใหญ่นี้เลยนะคะ
ค่ะ อ่า ประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะ
ใช่ค่ะประมาณนี้นะคะพี่
ขอบคุณค่ะ โอเค พร้อมละ ไปเลย ขอถามหน่อยได้ไหมคะ ขอถามหน่อยได้ไหมคะ ไร่ส้มไปทางไหนอะคะ
ไร่ส้ม
ค่ะ
น้องต้องไปถึงบ้านใหม่สามแยกบ้านดาวเลี้ยวขวา
คือตรงไปนี้มันจะเป็นสามแยก
ไปสามแยกนี่
สามแยกไหน
ที่น้องมาเมื่อกี้เนี่ย
หรออาหนูผิดหรอ เลยมาเมื่อกี้นี่ใช่ไหม
ใช่
เลี้ยวไหนคะ
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา โอเคขอบคุณ
ขึ้นไปใหม่ขึ้นไปใหม่แล้วก็ไปถึงสามแยก มันมีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาสามแยกที่มีป้ายม่อนอิงดาวให้นะ
ค่ะ
เลี้ยวขวาไปเลย
ม่อนอิงดาว โอเค ขอบคุณค่ะ เจอทางแยก เอาไงดี ซ้าย ขวา เอา ทางนี้แล้วกัน ไป สวนส้มยอดดอยไปทางไหนคะ
ไปพี่ต้องตามถนนใหญ่ไปเลยครับพี่
ตาม
ก็ตามถนนเดี๋ยวพี่ขึ้นไปถึงถนนลาดยางถนนใหญ่นะครับผม
อ่าฮะ
แล้วพี่เลี้ยวขวาไปนะครับตามถนนใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่านี่มันไปนี่มันเป็นทางตันนะพี่
ฮะ คือตรงขึ้นไป
ครับผมถึงถนนลาดยางใหญ่นะครับไม่ใช่เลี้ยวนี่เป็นลาดยางใหญ่นู่นเลยนะครับผม
ใหญ่นู่น
ใหญ่ที่ไปตรงตรงเมื่อกี้พี่มานี่พี่มาฝั่งนี้มาใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่ใช่
พี่มาถึงแยกแยกที่ลงมาเนี่ยครับผม
อ่ะฮะ
แล้วพี่เลี้ยวขวาไปเลยครับผม
ที่
ที่มีป้ายเยอะๆครับผม
อ๋อ ที่ทางเข้ามาแรกๆเลยเหรอ
ครับผม ครับผม
โอ้ ขอบคุณค่ะ
ตามถนนใหญ่ไม่ต้องเลี้ยวไหนไม่ตามถนนใหญ่ไปเรื่อยนะครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ฉันเจอทาง บอกว่าไปสวนส้มยอดดอยแล้วจ้า ฉันมาทำไม เอาละค่ะทุกคน เราก็ขับกันเลยมันนานแล้ว เจอสวนส้มประมาณสิบสวน ก็ไม่เห็นสวนส้มยอดดอยสักสวน เจ้าหมาหนาวหรอ ทำไมมาอาบแดด โอ้ย ถ้าทางน้องจะหนาว ก็แบบ ไม่เจอสักทีไง ก็เลย อ่ะ มาสวนส้มฟุเหยียนก็ได้ นี่สวนนี้เปิดนานหรือยังคะ
อันนี้เปิดเอ่อที่ผ่านมาวันที่ยี่สิบสองค่ะ
ไม่ไม่หมายถึงว่ากี่ปีแล้ว
อ๋อทำมากี่ปีแล้วเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
เออเราเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้า ปีสองปีนี้ปีที่สามปีที่สี่แล้วค่ะ
อ๋อ
แต่ส่วนใหญ่เมื่อก่อนเนี่ยเราไม่ได้โปรโมทเพิ่งมาโปรโมทปีนี้เออเมื่อก่อนนี่
อืม
เออคนที่รู้จักมันแนะนำต่างคนต่างแนะนำมา
อืม
แล้วการที่เหลือก็เก็บไปขาย แต่ปีนี้เนี่ย
อ๋อ
ผมโปรโมทแล้วเราก็ลองโปรโมทดู เพิ่งโปรโมทไปเพจเดียว
อืม มาถึงปุ๊บนะคะ เจ้าของไร่ส้มก็เอาน้ำส้มที่คั้นสดจากสวนเลยนะคะ มาให้ดื่มนะคะ สดชื่นมาก หลังจากนั้นนะคะ เราก็เดินเข้ามาที่ไร่นะคะ เราก็จะได้ตะกร้าหนึ่งอันนะคะ แล้วก็เขาก็จะให้เก็บนะคะ เรามาดูวิธีการเก็บว่าเราจะเก็บยังไงนะคะสำหรับส้มนะคะ ก็มีพี่มาสาธิตนะคะ แค่ถ่ายกับส้ม เราก็จะรู้สึกสวย
เหลือง
เอาแบบไหนต้อง
ประมาณเนี้ยค่ะ
ต้องแบบไหนคะ
ต้องเหลืองๆนี้เลย
ส้มๆแบบนี้เลยใช่ไหม อืม สวยจริง
ค่ะค่ะ
<chuckles>
อืม
เจ้าของบอกว่านะคะ ส้มแต่ละสวนเนี่ยมันจะมีรสชาติที่แตกต่างกันนะคะ แต่ว่าเจ้าของนี่ก็แอบขิงเล็กน้อยนะคะ บอกว่าสวนของพี่เนี่ยส้มเนี่ยเยอะสุดแล้ว เหลืองเยอะแล้วอะไรอย่างนี้ ซึ่งก็ลองชิมดูก็อร่อยจริงๆค่ะ ก็ไม่ผิดหวังนะคะ สำหรับค่าเข้า ห้าสิบ บาทเนี่ยเราจะกินกี่ลูกก็ได้นะคะ แล้วเราก็ยังได้กลับบ้านไปอีกสี่ลูกนะคะ เพราะว่าเจ้าของใจดีมากบอกว่า สี่ ลูกไม่คิดตังค์ ถ้าสมมุติว่าเก็บเยอะๆเนี่ย เขาถึงจะคิดนะคะ เด่นแบบชอบมาก ฟินมากสำหรับค่าบริการในการเข้าชมนะคะ ผู้ใหญ่ก็ ห้าสิบ บาท เด็กก็ ยี่สิบ บาท เด็กเนี่ยไม่ใช่ว่าเด็กเปาะแปะ สองสาม ขวบเขาก็จะเก็บเงินนะคะ เพราะว่าถ้าเด็กมากๆเจ้าของไร่นะคะ ก็จะไม่เก็บนะคะ ก็จะเก็บเด็กที่แบบอายุ หก ขวบ เจ็ด ขวบขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถึงจะเก็บเงินนะคะ แล้วก็เจ้าของบอกว่าถ้าสมมุติว่า อ่า บางคนเนี่ยเขาตัดส้มเยอะเกินไปเนี่ย มันก็ทำให้เจ้าของเนี่ยเสียหายเหมือนกัน เขาก็เลยทำการให้ตัดส้มแต่พอดีนะคะ ถ้าจะชิมในไร่เนี่ยชิมได้นะคะ ไม่คิดตังค์ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าจะเอาไปฝากใครหรือว่าจะตัดส้มเยอะๆเนี่ย เก็บส้มเยอะๆเนี่ย เขาก็จะคิดเป็นกิโลละ แปดสิบ บาทนะคะ ซึ่งก็ถือว่าไม่แพงมากนะคะ แล้วก็ใครที่มาเนี่ยก็ชิลๆได้เลย ไม่มีจำกัดว่าต้องเข้ากี่โมง ออกกี่โมงนะคะ เพราะว่าตอนที่เด่นมาเนี่ย เด่นก็ชิลๆ ก็ฟิลเรื่อยๆ เดินชมนกชมไม้ชมส้มเรื่อยๆ นอกจากส้มแล้วเนี่ย ทางสวนเนี่ยก็มีปลูกทุเรียนด้วยนะคะ เจ้าของบอกว่าอยากลองปลูกดูว่าถ้าปลูกทางภาคเหนือเนี่ย มันจะอร่อยเหมือนปลูกทางภาคตะวันออกหรือเปล่านะคะ เราก็ต้องมาลุ้นดูว่าอนาคตจะเป็นยังไงได้มาสวนส้มทั้งทีนะคะ ก็ขอพาไมเนอร์มาเที่ยวสวนส้มด้วยละกัน เพราะว่าที่นี่เนี่ยท้องฟ้าสวย ส้มสวย บรรยากาศดีมาก นอกจากจะมีสวนส้มนะคะ ก็ยังมีสวนดอกไม้ด้วยนะคะ แล้วก็บรรยากาศนี่ดีมากนะคะ ตรงนี้ก็มองเห็นหมอกเหมือนกันนะ แล้วก็เขาก็มีแคมป์ให้เช่าด้วยนะคะ คืนละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ใครที่ผ่านมาผ่านไปก็อย่าลืมมาเที่ยวที่สวนส้มได้นะคะ ก็มาอุดหนุนเจ้าของด้วยนะคะ เพราะว่าเจ้าของใจดีมากนะคะ สำหรับคลิปนี้เด่นก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ